ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เห็นแล้วอย่างนี้เลย30 กว่า เนี่ยหยิกดูแล้ว ครับผมก็พอดี มานครสวรรค์นะครับผมก็เลย มาลุยแปลง สายพันธุ์ มัน6 เดือนครับผมก็เลย มาเดินคุยกับพี่เขาแล้วก็มาดูครับผม ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น สายพันธุ์มัน6 เดือน อันนี้คือปลูกทีครับผมอันนี้บอกเลยว่าปลูกทีไม่ได้ปลูกห่างเหมือนของเรา ครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเรื่อยๆเลยกันครับผมท่านผู้ชม เพราะว่าทางนี้ทำกันเยอะ ทางนครสวรรค์เนี่ยทำกันค่อนข้างเยอะอยู่ครับ แล้วก็ผลผลิต ก็ ได้ดี ครับผมบอกเลยว่าผลผลิตได้ดีครับ ท่านผู้ชมลองชมดูเอานะครับผมนะเมื่อกี้ผมคุยกับเจ้าของพี่แกแปลงนี้แกทำทั้งหมด170 กว่าไร่ครับผมนู่น ครับผม ก็ตอนนี้กำลังไล่เก็บผลผลิตกันอยู่ครับ เพราะว่าก็มันเริ่มมีฝนแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมดินมานี่คือสายพันธุ์มัน6 เดือนครับผม เพราะว่าของผมที่เอาไปปลูกนั้นคือ ต้นพันธุ์ไม่พอจำหน่ายปรากฏว่ามาที่นี่ <laughs> ท่านผู้ชมคิดว่าต้นพันธุ์จะเหลือไหมครับ หมดครับผม ที่นี่เยอะหมด เมื่อเดือนมกรา แกให้คืออย่างเงี้ยช่วงเดือนมกราเนี่ยแกให้คนที่มาตัดอ่ะเอาไปฟรีครับผมแต่พอเดือน กุมภา หรือว่ามีนาก็เริ่มขายกันครับผมยิ่งเดือนเมษานะบอกเลยแกบอกว่าหายากแล้ว ครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ ต้นพันธุ์มัน เริ่มปลูกกันแล้วฉะนั้นสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็หายากครับที่นี่ทำกันเยอะครับผมในย่านนี้นครสวรรค์เนี่ยทำกันเยอะอยู่ครับผม ก็เลย พาท่านผู้ชมมาลุย ไร่มันที่ทำสายพันธุ์นี้ค่อนข้างเยอะ บอกเลยว่าผลผลิตดี นี่ขนาดปลูกทีร่องเล็กนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู ตรงที่ยังไม่ได้แทกครับผมว่ามันจะถี่ประมาณไหนครับผมเมื่อกี้คุยกับพี่เขาก็แกบอกว่าก็ สายพันธุ์นี้ ก็ให้ผลผลิตดีก็เลยทำแต่สายพันธุ์นี้แหละแกบอก ก็คือ ในย่านนี้ไม่ใช่ว่าทำสายพันธุ์นี้อย่างเดียวแต่เจ้าอื่นก็มีทำ สายพันธุ์อื่นอยู่ ยิ่งไว้นานก็หัวจะยิ่งใหญ่ขึ้นเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะยิ่งดีนะตัวเนี้ยครับผมสายพันธุ์มัน6 เดือนเนี่ยเขาเรียกมันเบาครับตรงเนี้ย คือย่านเนี้ยเขาเรียกมันเบามันเบาครับผมตัวเนี้ย ก็บางคนจะเรียกสายพันธุ์มัน6เดือนก็ได้หรือจะเรียกมันเบาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทางนี้บ้าง ดินก็จะคล้ายๆโซนทางไร่ ของเราครับผม ครับ พี่เป็นยังไงมั่ง <laughs> ผลผลิตดีไหม ดีเนาะเขาเมื่อกี้คุยกับพี่แกบอกว่าก็ถือว่าถูกใจอยู่ ครับมันเบา เสียดายที่มาช้าไปหน่อยต้นพันธุ์แกหมดแล้วแกบอกอันนั้นก็เก็บไว้ใช้เอง อันนี้ใครไม่รู้เอาไปที่ใครมาซื้อ
ก็ซื้อกันหมู่
นั่นแหละ
บ้านเขา
อ๋อเขา
บ้านโน้น
ใช่แกบอกมาช้าไปหน่อย นี่แหละผมก็เลยโอ้ มาช้าจริงๆถามมาหลายเจ้าแล้ว เขาก็เก็บไว้ใช้เอง
ใช่
ใช่แต่ทีนี้ทางนี้นะกู้มันช้านะทางนู้นจะกู้จะขุดเร็วกว่านี้
ที่ไหน
ทางเขตที่ผมอยู่นะ กู้กันเร็วปรากฏว่าทางนู้นนะเตรียมยกล่องกันหมดแล้ว ทางนี้ยังมีต้นมันยังกู้ยังขุดไม่เสร็จกัน
เจ้าที่ปรึกษานี่100 กว่าไร่
อ๋อใช่สิก็เห็นพี่เขาบอก170กว่าไร่
อ่า
ใช่ก็ทำเยอะนั่นแหละก็ธรรมดา ทำเยอะก็ได้เยอะแหละ
ทำเยอะก็ได้เยอะ
ใช่
หัวมันก็ที่
ครับผม <laughs> ครับก็ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าหัวพันธุ์มันพันธุ์นี้เป็นยังไงนะครับผมที่ผมต้องดันด้นมาที่นี่เพราะว่า แฟนเพจหลายคน ต้องการ สายพันธุ์นี้ไปปลูก ผมบอกเลยว่าถ้าเอาไปทำมันน้ำหยดจะได้ผลผลิตไวมากครับผมสายพันธุ์นี้ ครับอันนี้ผมคงเดินไม่สุดนะครับเพราะว่านู่น ครับ ครับไปทางนู้น แล้วก็ นู่นนะสุด โอ้รถผมจอดอยู่นู่นทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดอ่ะ170กว่าไร่ครับผม ก็ เยอะมาก ครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้คือเก็บหัวกองแล้วแต่อันนี้คือร่องที่ปลูกนะครับอันนี้พี่เขาปลูกทีครับผมบอกเลยว่าปลูกทีนี่ขนาดมีต้นตายไปมั่งประมาณ50 60แล้วก็ร่องเล็ก ครับเนี่ย นะครับผมเดินสำรวจให้ดูร่อง นี่ขนาดร่องเล็กนะครับผม ก็คืออย่างที่บอก <laughs> ทำอ้อยแล้วก็ <laughs> ทำอ้อยแล้วก็ขาดทุนครับผม ก็เลยต้องหันมาทำมันครับ พี่ไม่แบ่งกันมั่งเลยเหรอ <laughs> ผมน่ะมาช้าไปพี่ก็บอก หมดแล้ว ก็ใช่นะดิ หมดอันนั้นแกจะไว้ปลูกเอง
เบิดแล้วไง
ครับหมดแล้ว แกบอก ก็ไม่เป็นไร นั่นแหละก็แกแนะนำอยู่ว่าให้ไปหา ตรงไอ้ก่อนถึงแยกไฟแดงนั่นใช่ไหม ครับผม ก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปบ้านป้าแกอยู่ ก็นี่ขนาดล่องทีนะก็ยัง หัวหนึ่งก็หลายโลอยู่เนาะพี่ เห็นแล้วก็ อยากจะให้เอาไปปลูกกัน เสียดายแต่มาช้าต้นพันธุ์เลยไม่ได้ละ ครับ เพราะว่าเดือนหน้ามันก็เริ่มขุดกันแล้วไง อันนี้เนี่ยอันนี้แสดงว่ามันตายไปนะเนี่ยมันก็เลยห่าง พอห่างแล้วหัวมันใหญ่เลยตอนเนี้ย โอ้โห เกือบ20 โลได้นะ ครับนี่คือสายพันธุ์มัน6 เดือนนะครับผมหรือที่ทางนี้เขาเรียกว่ามันเบามันเบาครับผมตัวเนี้ย ครับ ก็ ยังไงผมฝากแฟนเพจที่ติดตามด้วยนะครับผม อันนี้ปลูกทีนะอันนี้ปลูกทีเนี่ยฮะ เห็นไหมตอ ที แล้วร่องเล็ก ครับผม ก็ผลผลิตก็ถือว่าประมาณนี้ครับผมไอ้ที่ประมาณนี้ก็คือได้เนื้อนั่นแหละฮะครับผม บอกเลยว่าก็ได้เนื้ออยู่แล้วครับสายพันธุ์นี้ ทีนี้ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงแฟนเพจที่โทรมาบอกเลยว่าตั้งแต่ผมจำหน่าย ต้นพันธุ์ตัวนั้นค่อนข้างเร็วมากก็เลยว่า ภายในพริบตาแล้วกันอ่ะ ก็ลูกค้าก็ยังต้องการสายพันธุ์นี้อยู่ครับผมก็เลย พามาชมพามาหา มาดูอีกแปลงหนึ่งอันนี้เป็นของพี่เขาที่อยู่นครสวรรค์ครับผม ไม่เหนื่อยเลยเดินชม <laughs> ก็ยังไงแฟนเพจที่ติดตามเพจของเรา ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับผม สำหรับท่านที่ต้องการสายพันธุ์มัน6 เดือน ก็ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับสายพันธุ์นี้ครับผมเผื่อยังไงถ้ายังมีหรือว่าผมได้ต้นพันธุ์ยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านผู้ชม ได้ทราบกันอีกทีหนึ่งครับผม ก็ต้องการให้ได้ไปปลูกกันนะครับผมสายพันธุ์นี้ เพราะว่าถือว่าลองแล้วก็ประสบผลสำเร็จดี อันนี้บอกเลยว่าดีครับผม มันเงินด่วนครับตัวนี้ ครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านครับผม โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดี